Merry Christmas ค่ะทุกคน วันนี้เราไปดูครอบครัวคูกิมิยะกัน วันนี้นะคะป๊าป๊าโยชิเนี่ยดูมีความสุขมากเลยค่ะ เพราะว่ามีกวางน้อยมาดูแลป๊าป๊าน่ารักจริงๆเลย
ให้
ไหน
<laughs> อืมวันนี้วันอะไรเอ่ย วันอะไรเอ่ยวันนี้
และปีนี้ค่ะป๊าป๊าก็เป็นซานต้าของครอบครัวคูกิมิยะนั่นเอง
วันนี้วันคริสต์มาสนะโยโชซังครับ คริสต์มาสนะ โยโชซังเป็นซานต้านะ
และในวันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องการ
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday ดึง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 อ่ะ
Happy birthday to you.
Day to you.
วันเกิดครับก็ขอให้น้องการมีแต่ความสุข มีแต่ความเบิกบาน แล้วก็สมปรารถนากับสิ่งที่ปรารถนาไว้ทุกประการ ขอให้จบมหาลัยแล้ว ก็ขอให้ได้งานทำที่สมใจนะครับ รักน้องการนะครับ